ฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องการขยายพันธุ์กุหลาบด้วยวิธีติดตาค่ะ การติดตาเป็นวิธีการขยายพันธุ์กุหลาบอีกวิธีหนึ่งที่ได้รับความนิยม ทำได้โดยการนำชิ้นส่วนของตาเพียงตาเดียวของต้นพันธุ์หนึ่งมาเชื่อมต่อกับเนื้อเยื่อของต้นตอกุหลาบป่า วิธีการติดตาสามารถทำได้รวดเร็วกว่าการตอนกิ่งและประสบผลสำเร็จสูงถึง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นวิธีที่สวนกุหลาบนิยมเลือกใช้ในการขยายพันธุ์กุหลาบ การเลือกต้นตอกุหลาบป่าสำหรับนำมาใช้ติดตา เลือกต้นตอป่าที่มีขนาดพอเหมาะเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่หนึ่งเซนติเมตรอาจได้มาจากการปักชำกิ่งหรือตอนกิ่งก็ได้ แต่นิยมเลือกใช้ต้นตอป่าที่ได้มาจากการปักชำที่มีระบบรากแล้ว ต้นตอที่มีความสมบูรณ์จะมีความแข็งแรงและเกิดการเชื่อมประสานแผลได้ดีกว่าต้นที่ไม่สมบูรณ์ค่ะ วิธีการเตรียมต้นตอ หนึ่ง กรีดเปลือกหุ้มกิ่งของตอป่าให้เปิดออกกว้างประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร ยาวประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร ตามภาพค่ะ การเลือกกิ่งตาของกิ่งกุหลาบสายพันธุ์ ตาที่จะนำมาใช้ควรได้จากกิ่งที่สมบูรณ์มีอายุไม่เกินหนึ่งปี ตาที่จะเลือกมาใช้ควรอยู่ในระยะพักตัว คือยังไม่เจริญออกมาเป็นใบอ่อนหรือกิ่งก้านหรือตาที่สมบูรณ์พร้อมที่จะเจริญเติบโตเป็นกิ่งได้ กิ่งพันธุ์ที่เลือกมาควรอยู่ในสภาพใหม่และสดเมื่อตัดจากต้นแล้วควรริดใบออกเหลือไว้เฉพาะก้านใบสำหรับใช้จับขณะทำการติดตา ถ้าตัดมาจากต้นแม่แล้วควรใช้ในวันนั้นจะทำให้ประสบผลสำเร็จได้ดีกว่าเก็บกิ่งไว้นาน การเลือกตาที่จะนำมาติดนั้นจะต้องเป็นตาใบซึ่งจะมีลักษณะแต่งนูนมักจะอยู่บริเวณกลางกิ่ง ไม่ควรนำตาที่อยู่บริเวณโคนกิ่งหรือส่วนปลายกิ่งมาใช้ค่ะ สอง นำตาที่ตัดออกมาจากกิ่งพันธุ์ดีสอดเข้าไปเพื่อเชื่อมประสานกับเนื้อเยื่อของต้นตอกุหลาบป่าค่ะ สาม ปิดเปลือกหุ้มกิ่งให้สนิทกับส่วนของตาที่สอดเข้าไป เพื่อให้พื้นที่ที่จะเชื่อมประสานแนบชิดสนิทกันมากยิ่งขึ้นค่ะ สี่ พันพลาสติกรอบกิ่งให้แน่นโดยเว้นส่วนของตาไว้เล็กน้อย บริเวณที่ติดตาควรอยู่ระหว่างข้อของกิ่งที่เรียบ อาจสูงจากระดับผิวดินประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วหรือขึ้นอยู่กับขนาดของต้นตอป่าและวัตถุประสงค์ของการติดตาด้วย ต้นตอที่แข็งแรงสมบูรณ์จะช่วยให้ตาเจริญได้เร็วหลังจากติดตา สิบถึงสิบสี่ วันค่ะ ห้า เมื่อแผ่นตาเกิดรอยเชื่อมประสานกับต้นตอกุหลาบป่าแล้วให้กรีดพลาสติกพันตาออกด้วย ถ้าปล่อยไว้จะทำให้ตาขดอยู่และอาจแห้งหรือเน่าตายได้ค่ะ หก เมื่อตาเจริญเติบโตมากขึ้นให้ตัดส่วนของกิ่งตอป่าที่อยู่เหนือตาที่ติดไว้ออก โดยตัดเหนือจากตาขึ้นไปประมาณ หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร และต้องคอยดูแลตัดยอดของกิ่งที่เจริญขึ้นจากต้นตอป่าเพื่อไม่ให้แย่งอาหารจากตาพันธุ์ และทำให้การเจริญของกิ่งพันธุ์ดีที่เจริญเติบโตจากตาที่ติดไว้ ได้ตาที่เจริญยาวออกมามีใบมากพอ และอาจใช้หลักผูกยึดไว้ในระยะแรกเพื่อป้องกันการฉีกหักของตาค่ะ สนใจวัสดุปลูกและผลิตภัณฑ์ดูแลกุหลาบครบวงจรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจปลูกกุหลาบปลูกความสุนทรี แล้วพบกับเทคนิคดีๆในการปลูกและดูแลกุหลาบในคลิปถัดไปนะคะ